ศัพท์ขึ้นมาถ่ายเดี๋ยวครับสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาอยู่ตรงคลองชลประทานเหมือนเดิมนะครับ อ๋อไม่เอาโทรศัพท์อ๋อลืมไป โอ้ย GEA นะครับ GEA General Electric นะครับ นู่นนะครับ มาแล้วนะครับ General Electric นะครับ โห วีด โห โอ้ไวมากไวมากครับ แค่นี้นะครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย